ครั้งแรกของเมืองไทย Family Sport หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี
พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้ผมจะมาวิเคราะห์ตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ซึ่งมีคุณผู้ชมหลายท่านอยากให้ผมกล่าวถึงเรื่องราวของการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ในอดีต รวมถึงรุ่นในปัจจุบันนี้ รุ่นไหนประสบความสำเร็จ รุ่นไหนล้มเหลวในการทำตลาด ถ้ามีโอกาสก็จะทยอยเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมากล่าวถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของตลาดมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว นี่คือภาพของ Suzuki Raider หนึ่งห้าศูนย์ สปอร์ตกึ่งครอบครัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นแรกของประเทศไทย มันถูกเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และตามมาด้วยรุ่นที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าก่อนหน้าการเปิดตัว สองถึงสาม ปี ผมได้มีโอกาสนำเสนอแนวความคิดเรื่องของการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตกึ่งครอบครัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ให้กับทาง Suzuki ในเมืองไทย ซึ่งก่อนหน้านั้น Suzuki มีแผนจะเปิดตัวรถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สี่จังหวะรุ่นแรกที่มีชื่อว่า เอฟ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ชื่อรุ่นนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะว่ามันไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทย โดย เอฟ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นั้นใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะสูบเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในแบบ twin cam สี่ วาล์วหรือ double cam แต่เนื่องจากว่าดีไซน์ของมันนั้นนะครับดูแล้วไม่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้ จึงได้มีการยกเลิกการจำหน่ายไปอย่างน่าเสียดาย ผมเองก็ทราบดีนะครับได้นำเสนอแนวความคิดว่าให้นำเครื่องยนต์ของมันนั้นมาพัฒนาใส่เข้าไปในโครงสร้างของรถสปอร์ตกึ่งครอบครัว แล้วกลายเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกในเมืองไทยที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งก็ปรากฏว่าได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่งในเวลานั้น เพราะว่าคู่แข่งของมันก็คือ Honda Sonic หนึ่งสองห้า อาร์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่แตกต่างกันอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม การเปิดตัวของ Raider หนึ่งห้าศูนย์ ในวันนั้นต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเอาเสียเลย เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ Yamaha กำลังสร้างกระแสมอเตอร์ไซค์แบบ automatic ขึ้นมาในเมืองไทย ประกอบไปด้วย Nouvo และ Mio โดยมีการทำตลาดเชิงรุกอย่างเข้มข้น ส่งผลให้ทิศทางตลาดมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย มีการเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ วัยรุ่นในยุคนั้นต่างก็หันไปหามอเตอร์ไซค์แบบ automatic กันหมด ทั้ง Mio ทั้ง Nouvo ส่งผลให้กระแสของ Raider หนึ่งห้าศูนย์ และ Sonic หนึ่งสองห้า อาร์ รวมถึง Yamaha เองก็ตาม ทั้งรุ่น เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน อาร์ หรือแม้แต่ Spark หนึ่งสามห้า ก็ถูกกระแส automatic บดบังลงไปอย่างน่าเสียดาย สุดท้าย Suzuki เมืองไทย ต้องยกแม่พิมพ์ หรือว่าโมต่างๆ ของรุ่น Raider หนึ่งห้าศูนย์ ไปให้อินโดนีเซียผลิตต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้ ขณะที่เมืองไทยของเราได้มีการเว้นวรรค Raider ไปหลายปี กลับมาอีกครั้งในงาน Motor Expo สองพันสิบหก วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศ สองพ พันห้าร้อยห้าสิบเก้า Suzuki เมืองไทยได้ทำการเปิดตัว Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาคราวนี้มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ใหม่ เป็นแบบ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ขณะที่ของเดิมเป็นแบบ Oil Cooler ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ซีซี ให้พลังสูงสุด สิบแปดจุดห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสามจุดแปด นิวตันเมตร ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดแบบ แปด รู มี หก เกียร์ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเก้า กิโลกรัม ให้อัตราเร่งยอดเยี่ยม top speed ทำได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้ำนะครับว่า top speed ทำได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเปรียบเทียบความเร็วความแรงแล้วแล้วก็ Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ Fi รุ่นใหม่ เหนือชั้นกว่า Sonic หนึ่งสองห้า หรือแม้แต่ Sonic หนึ่งห้าศูนย์ ก็ตาม รวมถึง Yamaha Exciter หนึ่งห้าศูนย์ ในปัจจุบันนี้ก็ยังวิ่งสู้ Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ Fi ไม่ได้ หรือถ้าจะเปรียบเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ automatic หรือว่า เอ ที ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยครับว่าห่างกันราวฟ้ากับเหว น่าเสียดายที่กระแสมอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ตกึ่งครอบครัวนั้นยังไม่กลับมาในเวลานี้วัยรุ่นยุคใหม่จึงยังไม่ทราบว่ารถมอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ตกึ่งครอบครัวนั้นขี่มันขี่สนุกมากกว่าแค่ไหน ลำพัง Suzuki Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ Fi เพียงรุ่นเดียว อาจจะไม่สามารถสร้างกระแสให้เกิดขึ้นมาได้ในเวลานี้ ต้องรอ Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ รุ่นใหม่ ที่จะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย อีกไม่ช้าไม่นานไปจากนี้ ถ้าหากว่ากระแสของ Yamaha มาแรงแล้วก็ Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ Fi ก็คงพอจะมีโอกาสกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่ง มาถึงชั่วโมงนี้รอการเปิดตัวบริษัทใหม่ Suzuki Motor Sales Corporation ประเทศไทย จะมีการเปิดตัวบริษัทกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้ครับ มารอดูครับว่าจะมีความสามารถในการผลักดันตลาด สปอร์ตกึ่งครอบครัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันครับ